แอดมินช่องตัวเลขพารวย Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยค่ะ เป็นแนวทางฮานอย 3 รอบนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP เนาะ งวดประจำวันที่ 18 สิงหาคมนี้นะคะ เรามาดูของวันที่ 17 กันก่อนนะคะ เด่นรูดแอดมินให้ไป 56 นะคะ เด่นรูด 56 หรือ 65 เนาะ เข้ามาที่ 53 รอบพิเศษไปแล้วก็ ปกติมา 86 กับ 53 นะคะ วันนี้มา 2 ฮานอย เด้ง 3 ครั้งนะคะ ส่วนเลขชุดมาที่ชุดเด่นมาช้านะคะ มาที่ชุดเด่นคือ 27 รอบ VIP นะคะ แล้วก็ ส่วนเลขเบิ้ลแอดมินเตือนไว้นั้น มาหามนะคะ มาหามแล้วก็เบิ้ลหน้านะคะ วันนี้ถ้าท่านใดอยากเสี่ยงเลขเบิ้ลก็ลองตามกันดูนะคะ เพราะว่าแนวทางนั้นมัน ตัวเลขมันออกแนวนี้เนาะ โอเค แอดมินก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตามแนวทางด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ท่านใดถูกรางวัลก็อย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญ ส่วนท่านใดอยากแบ่งปันค่าน้ำใจ เลขบัญชีหน้าจอเลยจ้า เรามาต่อกันที่แนวทางวันที่ 18 กันต่อเลยนะคะ แนวทางวันที่ 18 นี้ แอดมินให้รูดนะคะ เด่นรูด 21 นะคะ เด่นรูด 21 ส่วนเลขชุดนะคะ เลขชุดมีชุดเด่นชุดกันเหมือนเดิม ชุดเด่นชุดกันเหมือนเดิม เริ่มกันที่ชุดเด่นกันก่อนนะคะ ชุดเด่นมี 4 2 4 3 4 5 3 1 3 2 แล้วก็ 3 4 นะคะ มีทั้งหมด 6 ชุดเหมือนเดิม ส่วนเลขชุดกันนะคะ ชุดกันมี 4 0 41 44 30 33 นะคะ มีทั้งหมด 5 ชุด ชุดเด่น 6 ชุด ชุดกัน 5 ชุดนะคะ อย่าทิ้งชุดกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางฮานอยค่ะ อย่าลืมถ้าท่านใดยังไม่ได้ติดตามกดติดตามด้านล่างไว้นะคะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านจ้า